Good morning. ตอนนี้เกือบ สิบโมงเช้านะ แล้วผมได้นอนใน Model Y นะ แล้วคันนี้อ่ะ สบายมากเลย เนี่ยมันมีที่เยอะนะ ถ้าเทียบกับ Model สาม Model สาม มันจะมีเอ่ออะไรก็ไม่รู้มาบังนี่เนี่ยที่มันเป็นเหล็กนั่นแหละแล้วก็เราขยับแล้วเราย้ายไม่ได้ แล้วตอนเราตอนเราขยับกำลังนอนนะ เราจะไปโดนใส่เหล็กนั่นแหละแต่ว่า คันนี้ Model Y อ่ะมันมีที่เยอะกว้างดีเลย แล้วก็เนี่ย ถ้าจะนอนเออผมไม่ต้องนอนอย่างนี้ก็ได้นอนนอนทางนี้ก็ได้เนี่ย มีที่เปิดเลอะเลยอ่ะ ถ้าจะนอนสองคนอ่ะ โอ้ แล้วก็ เบาะเนี่ยนะตอนเราพับเบาะอ่ะมันจะมันจะแบนเลยนะ มันไม่มันไม่โผล่มันไม่มีอะไรโผล่ขึ้นไป มันจะแบนเหมือนสสบายดีเลยอ่ะสำหรับ นอนในรถนะ ใครมันจะนอนในรถนะฮะเอ่อก็ หลายคนนะก็ใช้รถเป็นเหมือนแคมปิ้งเลยอะเพราะมันมันทำได้อะแล้วผมก็นอนสบายเลย หลับสนิท ตื่นมาโอ้กี่โมงกี่ยามโอ้โหเก้าโมงครึ่งแล้ว <laughs> มันต้องเป็นคันอื่นนะ ที่มันนอนไม่ค่อยสบายนี่ผมอาจจะตื่นตั้งแต่เช้าเช้ามากแล้วก็นอนไม่หลับแล้วกลางคืนก็ตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอันนี้นี่ หลับสบายเลย โคตรดีเลย โอ้ โอเคแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเตรียมทุกอย่างเก็บของแล้วก็ เริ่มขับไปทางใต้กลับไปออสโล แต่ว่าก่อนอื่นนี้เราก็จะเช็คด้วยนะว่า รถคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนตอนเราแคมป์เนี่ย แล้วก็เนี่ยมันมี เคาน์เตอร์นะ เมื่อกี้เอ้ยเมื่อเมื่อคืนนะเอ่อ ครึ่งชั่วโมงหลังจากเที่ยงคืนนะผมก็รีเซ็ตให้มันเป็นศูนย์ตอนนี้มันเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดจุดสามหก เอ่อแล้วมันก็เกือบสิบโมงครึ่งแล้วอะแปลว่ามันจะเป็น เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ hour นะ ระหว่างเออสิบชั่วโมงก็เป็นเจ็ดจุดเออเจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นะ ถ้าจะ เอ่อเป็นพลังอ่ะเจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์ ก็อันนี้ก็เป๊ะกับ Ioniq ห้าแล้วนะ นอกจากว่า วันนี้นี่มันหนาวกว่ามันเย็นกว่า Ioniq ห้าเมื่อคืนก็เย็นนะตั้งห้าองศาตอนนี้ก็หกองศาเนี่ยหรือว่าเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดองศา แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันเยอะหรอก ก็ก็อย่างเงี้ยถ้าจะ นอนในรถก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้นะ เออแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก นอนได้กี่วันนะ หลายวันอยู่ แต่ว่าตอนนี้นะ เรามีแบตเตอรี่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่ออ๋อมันก็ดีนะเนี่ย เออ มันมันจะ มันจะบอกว่าเราสามารถที่จะขับไปถึงไหนได้ มันจะมันจะเขียนว่าเท่าไหร่เนี่ย อันนี้นี่มันจะไม่พอหรอก ก็ ขับไปคลัดได้นะมั้งกี่กิโลเมตรเนี่ย เอ่อโอ้โหสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร ไปถึงสิบแปดโอเค โอเคป่ะ อันนี้ที่พักนะ แต่มันมันห่างจากถนนใหญ่ไปนิดหน่อย แล้วก็ มันจะได้ไม่ได้ยินเสียงรถบรรทุกอะไรผ่านไป ก็ได้ยินนิดหน่อย แต่ว่าตอนนอนในรถนี่ไม่ได้ยินอะไรเลย ก็นอนสบายเลย เรามาถึงทรอนเฮมแล้วนะ แล้วก็ ตอนแรกผมกะว่าจะไปจอดที่คลัตนะ โอเค เรายังจะไปจอดที่นั่นนะ แต่ว่า เราจะชาร์จแป๊บเดียว เพราะว่า ผมอยากจะไปกินข้าวอะไรที่ไบโคกซูเปอร์จอร์จมันมีร้านอาหารโอเคหน่อย เอ่อก็แปลว่าจอดแป๊บเดียว ที่ไบโคกหรือว่าเราตรงไปก็ได้ แต่ว่ามันรถมันกะว่าเราจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราตรงไปขับไบโคกอ่ะก็ ไม่ต้องเสี่ยงนะนั่นเราก็ จอดแล้วก็เข้าน้ำเราไม่ได้เข้าน้ำเราจะขับตั้งสามชั่วโมงเนี่ย <laughs> ก็เข้าน้ำแป๊บเดียวนะ เรามาถึงคลัตช์นะ แล้วก็จะชาร์จแป๊บเดียว เนี่ย เมื่อกี้เรามี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เรารับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลวัตต์โอ้มันก็ยังเร็วเร็วนะเนี่ยร้อย แบตเตอรี่มันไม่ได้อุ่น เราเราไม่ ผมตั้งใจจะไม่ไม่ให้แบตมันอุ่นแต่แบตเตอรี่เพราะผมรู้ว่าเราจะชาร์จแป๊บเดียวอ่ะ ก็โอเค ก็ใช้ได้ในตอนนี้มันยังกะแล้วนะว่าเราจะมี โอเคหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฮะโอเค มา เข้าน้ำ โอเค ผมกลับมาแล้ว เข้าน้ำล้างหน้า พร้อมแล้ว โอ้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย แล้วโอ้มันยังรับตั้งร้อยสิบห้ากิโลวัตต์ก็ดี แล้วก็เนี่ย อันนี้นะ จากเมื่อเช้านะ มาถึงที่นี่อ่ะ ขับตั้งสามชั่วโมงแล้วนะ ร้อยห้าสิบห้าวัตต์เอาต่อกิโลเมตร ตอนนี้เออเราจะไปถึงแบตโคกแล้วก็มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรามาถึง Bicycle Supercharger นะ แล้วก็ตอนนี้เราจะกินข้าว ผมไม่ได้กินตั้งแต่ สองทุ่มเมื่อวานนะ <laughs> แล้วก็ มันมีร้านอาหารที่นี่นะ เอ่อผมไม่เคยกินที่นี่เลยนะ หรือว่าไม่รู้เคยกินครั้งหนึ่งมันตั้งนานแล้วนะ ก็จะดูว่ามันจะลำก่อนนะ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ชาร์จ ไม่ต้องรีบ เราคงจะชาร์จนี่ต้อง สี่สิบห้า นาทีมั้ง วันนี้เรากำลังจะกินนะ เรานั่งข้างนอกเอ่อเพราะข้างในมันเสียงดังนะ แล้วก็มันเป็น มันเป็นบ้านเหมือนกับว่าที่ที่สูบบุหรี่ แต่ว่า มันมีป้ายบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะ แล้วก็ที่นี่ก็มีป้าย ห้ามสูบบุหรี่ผมว่าฮะยังไงเนี่ย ที่นี่เขาจะให้สูบหรือไม่ให้สูบอ่ะ แล้วก็ ผมก็มันเย็นหน่อยแล้วผมก็เปิดเครื่องอุ่นนะสวิตช์นะแล้วก็เช็คดูว่า มันอุ่นจริงๆไหมมันก็อุ่นนะเนี่ย นะ นี่กับอันนี้ก็มีฮีเตอร์อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็มีฮีเตอร์มีฮีเตอร์สามอันอุ่นสบายดีที่นี่ แล้วก็อาหารผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น fish and chips อย่างนี้นะก็โอเค งั้นลองเช็คดูฮะ อุ่นนะ <laughs> โอเคอ่ะกินข้าว โอเค กิน fish and chips อืมใช้ได้ใช้ได้ โอ้ สุ่มสาม เออเรากินเสร็จแล้วนะก็มี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทุกครั้งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ตอนนี้เราก็จะ เดินทางไปเราจะขับไปทางเดิมนะไม่ใช่จะไปทางนี้เพราะว่ามันจะมีรถติดอะไรมันจะ เขากำลังสร้างถนนแล้วนะเราจะไปอีกทางหนึ่งเหมือนเมื่อวานนะไปทางนี้แล้วก็ ไปทางนี้ แล้วก็จะไปถึงเอลเวรมหรือว่าไม่รู้เราขับไปทางไหนได้เนี่ย ไป อันนี้ไม่ได้มั้งไกลไปเอาช่างมันเอลเวรมก็ได้ เออโอ้โหสามชั่วโมงครึ่งเลยกว่าจะไปถึงนั่นนะ วันนี้เราชาร์จที่ ทินเสร็จนะผมไม่ได้ plan ว่าจะจอดชาร์จที่นี่นะแต่ว่า มันมีอะไรกระทันหันต้องเข้าห้องน้ำ <laughs> ท้องเสียแล้วผมก็กะว่าโอเคถ้าเราจะจอดเนี่ยเราก็น่าจะชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็ผมก็เพิ่งจะเข้าห้องน้ำนะเมื่อกี้ไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอหรอกเข้าห้องน้ำจบ แล้วก็ รถก็ได้ชาร์จระหว่างนี้แต่ว่าไม่ได้ชาร์จเยอะเพราะว่าแบตเตอรี่มันสูง เอ่อ ก็เนี่ยใช้ดูนะว่า มันชาร์จช้าหน่อย แค่สี่สิบกิโลวัตต์แต่ช่างมันโอเค แต่ว่าตอนนี้อ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าเรา ขับไปทางนี้อ่ะใช่ไหมมันไม่ค่อยมีห้องน้ำอ่ะแล้วเราต้องเข้าห้องน้ำนี่มันเป็นยังไงอ่ะ ถ้าขับทางถนนใหญ่นี่มันจะมี option มากกว่า แต่ว่าผมไม่อยากจะ ขับมันจะช้านะถ้าขับไปทางนี้อ่ะมันต้อง เขาจะซ่อมแซมถนนแล้วก็โอเคเราก็ต้องเสี่ยงไปทางนี้ <laughs> หวังว่ามันจะไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมก็ยังสงสัยนะนะว่าที่ท้องเสียเนี่ยมันมันมาจากไหนอ่ะมันเป็นเบอร์เกอร์จากเมื่อวาน ไหมแต่อันนั้นมันตั้ง อันนั้นมันตั้งยี่สิบชั่วโมงแล้วนะ ก่อนนั้นอ่ะหรือว่าเป็น fish and chip ที่เราเพิ่งจะกินตอนนี้แค่หนึ่งชั่วโมงก่อนเนี่ย เรากลับมาที่ออสโลนะ แล้วผมตรงกลับมาออสโลนะตอนแรกกะว่าจะแวะแวะที่อื่นแต่ว่า เรามีไฟฟ้าพอที่จะกลับมาเนี่ยเนี่ยเราขับตั้ง สา ร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะ จากทินเสร็จตรงมาที่บ้านเลยใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่าแล้วนะเนี่ย แล้วก็ ทั้งทริปนะ รวมจากเมื่อวานกับวันนี้เป็น ร้อยหกสิบหก ไปตอนขาไปเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยนะมันเป็น ร้อยหกสิบสาม ขากลับเป็น ร้อยหกสิบหก ก็แปลว่าเฉลี่ย แล้วก็แปลว่าขากลับเนี่ยมันเป็นประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ มั้งประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้นะเนี่ยรถมันขับได้ สองพัน เอ้ย แปดพัน ห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรแล้วนะ และอันนี้มันเป็นทริปตั้งแต่รถใหม่แล้วอะ แปลว่า สองร้อยหก ก็ดีนะเนี่ย อันนี้นะรวมที่เราขับเร็วที่เยอรมันนะนะขับ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับกลางคืน ร้อยห้าสิบ แล้วนะ ก็แปลว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย สุดยอดเลย แล้วก็ อันนี้นะคงจะเป็น test สุดท้ายนะที่ผมทำกับ Model Y นะ ก็ที่คุณเห็นนะ เราได้ยืมคันนี้ตั้งแต่มันใหม่เอี่ยมแล้วนะขับ แปดพันห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะ แล้วก็ตอนมันใหม่นะเราก็ได้ปุ๊บขับไปสโลเวเนียนะไปเที่ยว แล้วก็สบายมากเลยอะขับไปเที่ยวผ่านยุโรป รถก็ ใช้ได้ดี เร็วดี มี Supercharger Network มีจอใหญ่ ที่ปะเลอะเลยอะใส่ของได้เยอะมากเลย คันนี้นะ คงจะเป็นคันที่มันมีที่มากสุดนะ ที่เป็น ไซส์นี้อะ ถ้าจะมากกว่านี้มันต้องเป็น Model X หรือว่า Nio อี เอส แปด นะมั้ง แล้วก็ ใช้ไฟฟ้าน้อยเลยอ่ะ โอเค มันอาจจะชาร์จไม่ค่อยเร็ว แต่ว่าผมก็สังเกตว่า มันชาร์จโอเคนะ ประมาณ ร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์ แล้วก็ ร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ มันก็ชาร์จโอเค แต่ว่าที่มันสำคัญเนี่ยมันมันใช้ไฟฟ้าน้อยแล้วมันขับได้โคตรไกลเลยอ่ะ ก็แปลว่าสรุปแล้วอ่ะ มันดีนะคันนี้อ่ะ ดีมากเลย ผมแนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะซื้ออ่ะ ก็ สรุปแล้วนี่ประทับใจกับ Model Y <laughs> ชอบมาก แต่ว่าผมชอบ Model สาม มากกว่า เพราะว่ามันเป็นเซดาน โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็ขอก็ฝากกันใหม่ สวัสดีครับ